กำลังเท่านี้แหละนี่ มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังโปงลาง เสียงกุญแจดัง
โปงลาง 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 โปงลาง
เสียงกุญแจดัง
โปงลาง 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 โปงลาง
มึงไปทำอะไรมาเนี่ย ว่าซั่นดอก กำลังเท่านี้แหละนี่ มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังโปงลาง เสียงกุญแจดัง
โปงลาง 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 โปงลาง
เสียงกุญแจดัง
โปงลาง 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 โปงลาง
เสียงกุญแจดัง
โปงลาง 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 โปงลาง